เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆกับมีนตราอินทิราในค่ำคืนนี้ ไม่อยากจะบอกแบบนี้แล้วก็ไม่อยากรีบไปเลยนะคะ แต่ว่า
ก็ไม่เป็นไรนี่ต่อสัก2 ชั่วโมง ผมไม่รีบบ้านอยู่แถวนี้
แล้วคุณเล่นไหวหรือเปล่า
ทำได้
คุณอยู่คนเดียวเลยแล้วกัน
ไม่อยู่เป็นเพื่อนผม ไม่อยู่เป็นเพื่อนผมหน่อย
อ่ะ ตอนแรกว่าจะร้องเพลง เอางี้ให้หน้าเวทีเลือกดีกว่า
เออ
มี ห้ามตั๋วเหรอ
ไอ้นี้จะบอกไว้ก่อนว่าถ้าขอเพลงห้ามตั๋วปุ๊บนั่นคือเราเลิกแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลย โอ้โห นี่กำลังจะบอกเลยว่าถ้าจะให้เล่นห้ามตั๋วจะเอาคนละ100เนี่ยได้เลยนะ ทั้งที่เราเล่นกันอยู่แล้วไง
อ๋อ
เราจะเล่นกันอยู่แล้ว
เออลืม
ว่าจะหลอยเอาตังค์ด้านหน้าเวทีสักหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ นะคะ ได้ห้ามตั๋วจะจัดให้นะคะ
มีเพลงพิเศษอะไรไหมฮะอยากฟังน้องมีนร้องสดๆตัวนี้
อะไรนะคะ ขอปรึกษาแด ขอปรึกษาเรื่องอะไรคะ อ๋อชื่อเพลง ชื่อเพลงอ๋อ ขอปรึกษาเธอแน่นี่ร้องไงนะ ใครแหล่อะ เธอ เฮามีเรื่องปรึกษาเธอแน่ ก็คือเฮาแอบมักผู้บ่าวแม่ แต่ว่าเฮาบ่ใจ เอาท่อนฮุกเลยดีกว่า คันแม่นเธอสิหักเฮาบ่ คันแม่นเธอสิมีใจเฮาบ่คันแม่นเธอสิคิดคือกันบ่ หรือว่าบ่คิดหยัง จำได้แค่นี้อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือแม่ฝากมาเลยใช่ไหม โอ้นี่เป็นไงร้องท่อนเดียวได้100อ่ะ
ต่อจนจบเพลงนะ
เอา
เอาต่ออีกสัก2-3 เพลงอีกได้หรอ
ด้านหลังอะไรนะด้านหลัง เอาทีละคนได้ไหมอ่ะ ยังบ่หักอะไร อีหยังบ่หัก เพลงผู้ใดอ่ะ บ่าเพลงแล้วสมัสมีอีหยังบ่หัก เป็นยังยังหักอยู่อ่ะ ได้ เป็นยังยังหักเธอไม่ใช่ โอ้ด้านหน้านี่กำลังเริ่มเลยอ่ะ เอาได้ เป็นยังยังหักเธอ อยู่ เป็นยังยังคิดฮอดอยู่ เป็นยังยังอยากเห็นหน้าเธอ อยู่ เขาร้องไห้อ่ะ
เขากินด้วย
เขาร้องไห้อ่ะ
เอา
ทั้งที่มันก็โดน เติมแล้วที่เธอทิ้งเขาไป แต่ความเจ็บก็ยังบ่เคยไปใส่ใจยังหาคนที่มันหลายใจ ก็เคย สามสาว ทิชชู่
โอ้ ก็ไม่บอกอ่ะนี่เขาหยิบเอาเองเลยเป็นไง
อย่าร้องนะโอ้อย่าร้องอย่าร้อง
โอ้ พี่คนสวยจ๋า
อ๋อ
โอ้ ขอบคุณค่ะทางนี้เดินมาอยากจ้าง200ขอสาวแหล่ทางนี้เดินมา200เอาไว้ก่อนหนูอยากให้พี่รีบเอานี้หนูจะไปรีบขายของค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่คนสวย
หนู เน่เป็นไง หนูอ่ะ
พี่เป็นแม่ค้า
ไม่พี่เป็นแม่ค้าพี่ต้องนับแบงค์20
คุณแม่เป็นแม่ค้าขายอะไรอยู่ครับคุณแม่
โอ้ ขายทุกอย่างน้องน้องจะเอาอะไรคะ
เอาอะไรมีหมดขายอยู่ที่งานนี้ไหมครับคุณแม่
อ๋อขายอยู่ตลาดอีกอันนึงค่ะ ไม่ได้
เอาเป็นว่ามีอีกเพลงหนึ่งไหมคะ หนูอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยพี่จ้าง200เนี่ยวางเงินลงอย่างนี้เลย
หนูอยากร้องให้ฟัง
โอ้
พี่ก็ขอให้สามี
เฮ้ยใครก็ได้เอาไมค์มาให้พี่เขาคุยกับเราหน่อยดิ บนเวทีเลย
แหมตอนแรกก็บอกน้องๆขอสาวแหล่ให้สารวัตรหน่อยได้ไหมพูดไปพูดมา
ขอเพลงสาวแหล่ผัวพี่ชอบ
มีเพลงอื่นไหมคะหนูร้องเพลงนี้ไม่เป็นขออภัยด้วย
คุณแม่
โอ้เพลงนี้เราร้องงูปลาก็ช่างแม่ง
เอา intro ได้ไหม intro ได้ไหม intro
เอาอย่างนี้
หนูให้
เดี่ยวพินแล้วก็ให้พี่
โอเค
ไม่เป็นไรดนตรีขึ้นสาวแหล่หนูร้องสาวอีสานวารักก็ได้ไม่เป็นไร
ต้องเอาวะ เขาอุตส่าห์นับแบงค์ให้แล้วด้วยชิบหายแล้วกูวันนี้อ่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ถ้าร้องไม่ได้คืนเงินได้ไหม โอเค นี่ เยี่ยม
อะไรนะอะไรนะ
เอาเนื้อมาดิ
เอาเนื้อสาวแหล่เหรอ
โอ้โห
เอา
สาวแหล่บ้านนาใช่ไหมคะ ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม ตายแล้วกูบานี้มีตายยีราบะที่นี่ เกิดมาไม่เคยรู้สึกลำบากใจเลยขนาดนี้มาก่อนเลย ได้มาพบคนงาม ผัวพี่เขาชอบซะด้วย
พี่ผัวพี่ชอบแต่เดือดร้อนทั้งวงเลยนะพี่ ไม่เป็นไรเพื่อความสุขของผัวพี่เดี๋ยวผมจะพยายามจัดให้
จัดไป
เอาสักหน่อย
A minor อาจารย์จวดจันทร์